สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถเทิร์นนะครับเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถบ้านนะครับสภาพพร้อมใช้งานช่วงล่างดีเช็คให้เรียบร้อยนะครับตรวจสภาพแล้วเกรด A แน่นอนนะครับและได้ล้อได้ยางปีใหม่ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ Honda นะครับ City แซด เอ็กซ์ นะฮะ หนึ่งจุดห้า ไอ ดี เอส ไอ คันนี้นะครับอ่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันห้า นะครับจด สองพันหก นะครับกับราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะเบื้องต้นว่าเข้ามาเทิร์นใหม่เมื่อเช้านี้เลยนะฮะเป็นรถบ้านนะครับสองมือเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แบรนด์ Honda แบรนด์หลักคันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ารายละเอียดตัวรถเข้าใหม่คันนี้นะครับที่เป็นรถบ้านเทิร์นเข้ามาจะสวยเดิมแท้ขนาดไหนนะครับ ในส่วนของกระจังหน้า ของรถคันนี้นะครับก็จะได้เป็นโครเมียมนะครับสองเส้นนะครับจะมีโลโก้ Honda นะครับอยู่ตรงกลางนะครับชุดโคมไฟหน้านะครับเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะฮะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับก็ดีไซน์สวยงามนะครับ นะครับว่ารับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นรถบ้านนะฮะที่เทิร์นเข้ามาในบริษัทเพชรยนต์เรานะครับเราก็คัดเกรดให้นะครับจะต้องไม่มีเรื่องพวกนี้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาชมในเรื่องของอ่าล้อและยางคันนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบสี่ นะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นล้อกระทะแบบสี่รูนะฮะยางนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะเป็นยางแม็กซิสนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ สิบเก้า นะฮะเป็นยางใหม่ๆพร้อมใช้งานเลยนะครับในส่วนของช่วงล่างต่างๆนะครับเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้รถสวยมากๆนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับติดมาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของกระจกนะครับจะได้เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ก็ได้ทำการติดฟิล์มให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับความหนาประมาณ สี่สิบนะฮะมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ดีไซน์สวยงามนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับกุญแจนะฮะจะเป็นรีโมทนะครับจะเป็นแบบอ่าตัวตัวกุญแจนะครับแล้วก็มีรีโมทปลดล็อกเปิดล็อกได้นะครับสำหรับคันนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าใช้งานนะครับกับราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับรถบ้านแท้ๆนะฮะที่พร้อมใช้งานคันนี้นะครับก็ในส่วนของโฉมด้านหลังคันนี้นะครับอ่าก็เป็น City แซด เอ็กซ์ นะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าศัพท์ทางบ้านเขาเรียกว่าตูดอะไรนะฮะแต่ก็ดีไซน์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับได้เป็นไฟแบบกลมนะครับทรงกลมนะครับชุดโคมไฟเดิมแท้นะครับจะมีไฟเลี้ยวและก็ไฟถอยนะครับติดมาด้วยนะฮะ ตกแต่งมานะครับทะเบียนได้ทะเบียนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างภายในกันนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็ เป็นรถบ้านนะครับก็จะเป็นรถเครื่องยนต์เบนซินนะฮะเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในนะครับผมต้องบอกเลยว่ากว้างมากนะครับกว้างกว่า Honda City อีกนะในส่วนของห้องเก็บของนะครับค่อนข้างลึกเลยนะฮะเก็บของได้ค่อนข้างดีแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับเรามีให้ครบถ้วนนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็จุดเม็ดอาร์ตนะครับชัดเจนนะฮะชัดเจนเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะค่อนข้างสวยนะครับในรถปี สองพันห้า นะครับจด สองพันหก นะก็ลูกค้าเก่าก็ค่อนข้างดูแลรถค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรอยซีลนะครับรอยเชื่อมจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับอยู่ครบชัดเจนนะครับรถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะครับว่ามันคันนี้นะครับรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Honda City แซด เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดห้า ไอ นะครับ ดี เอส ไอ คันนี้นะฮะใครที่กำลังหารถเก๋งนะครับราคาเบาๆนะครับเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสวยนะฮะค่อนข้างสวยนะครับอ่ะ มาดูภายในกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเนี๊ยบมากนะลูกเจ้าของเดิมนะครับค่อนข้างดูแลรถได้ดีเลยนะฮะรถได้ดีเลยนะครับโทนภายในนะครับจะเป็นสีเบจนะฮะตัดกับสีดำสวยงามมากนะครับตัดกับสีดำสวยงามมากนะครับมาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็กระจกปรับไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่พักแขนนะครับตรงนี้จะตกแต่งเป็นหนังสีเบจทั้งหมดนะครับมือเปิดนะครับสวยงามนะฮะกระจกปรับไฟฟ้านะครับกระจกปรับไฟฟ้านะฮะกระจกปรับไฟฟ้า นะแล้วก็ภายในนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะภายในต่อเลยนะครับตรงอาจะได้เป็นสีอ่าน้ำตาลไหมนะฮะออกมองเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับพวงมาลัยหนังแบบสามก้านนะครับสำหรับคันนี้นะรู้สึกว่ายังไม่มีแอร์แบ็กนะครับสำหรับรุ่นนี้นะยังไม่มีแอร์แบ็กนะครับแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยได้เป็น multifunction เรียบร้อยนะครับชุดเรือนไมล์นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะครับ อ่าสตาร์ททีเดียวติดนะครับรถสวยมากโอ้โหที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับและรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด โลเท่านั้นนะครับกับรถปี สองพันห้า นะครับฟังไม่ผิดนะรถปี สองพันห้า ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด โลนะครับอันนี้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับที่เครื่องยนต์จะค่อนข้างนิ่งแล้วก็เงียบมากๆนะฮะรถสวยมากนะครับชุดเครื่องเล่นคันนี้นะฮะชุดเครื่องเล่นคันนี้นะครับจะเป็นวิทยุ ซี ดี นะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับแอร์แอนนาล็อกปรับมือปรับได้สี่ระดับนะครับมีช่องจุดบุหรี่ให้ด้วยนะแล้วก็ช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะหัวเกียร์เป็นหนังนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับเบาะของคันนี้นะฮะเจ้าของเดิมนะฮะเขาหุ้มเบาะมานะฮะ หุ้มเบาะมานะครับ แต่ว่าได้เป็นเบาะหนังนะ ด้านล่างก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะหนังสีเบจนะครับ แต่ว่าตัวตัวหนังหุ้มเบาะเนี่ยก็สภาพนะครับ พร้อมใช้งานอยู่นะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเทาสวยงามนะฮะ สภาพเบาะดีมากนะฮะ แล้วก็ปูในส่วนของพรมมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องนิ่งเงียบนะครับ พร้อมใช้งานสุดๆนะครับขณะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ก็ City แซด เอ็กซ์ เนาะก็เป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ผมมองว่าก็ค่อนข้างนั่งสบายนะ ถ้านั่งสองคนนะครับ แต่ว่าถ้านั่งสามคนอาจจะเบียดเสียดกันนิดนึงนะฮะ แต่ถ้านั่งสองคนนะสบายเลยนะครับ ภายในก็โอเคเลยนะครับ ตัวหลังคานะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนรอยเจิมเลยนะฮะ ไฟห้องเครื่องใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กับราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะฮะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังหารถไว้ใช้งานช่วงนี้นะครับ กับลูกค้าที่อยากได้รถไว้ใช้งานจริงๆนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้นะ บอกเลยนะครับว่ารถที่เป็นราคาแบบนี้แล้วก็เกรดนี้นะครับ หายากมากนะฮะ หายากมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันสักนิดนึงนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์อ่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะ ห้องเครื่องนิ่งมากนะครับ เสียงค่อนข้างเงียบนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันสักเล็กน้อยนะครับ นะ เครื่องนิ่งมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเนี่ย ไมล์แท้แน่นอนนะครับ กับสภาพห้องเครื่องที่ยังสวยเดิมขนาดนี้นะฮะ ภายในห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับ แต่ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ก็ต้องมีคราบกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ ตัวคานด้านในน็อตเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับคันนี้รับประกันนะครับ ว่าเป็นรถเกรด เอ อย่างแน่นอนนะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะ หรือจะนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันก่อนก็ได้นะคะ กับรถราคาเพียงเท่านี้นะครับ กรุงเทพนะครับ มินบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ บอกเลยว่าขับฟรีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถเข้ามาตรวจสอบมาเช็คดูได้นะครับ รถคันนี้สวยมากนะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ สองมือ นะครับ สองมือเท่านั้นนะครับ ย้ำรุ่นคันนี้กันหน่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ Honda City แซด เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดห้า ไอ ดี เอส ไอ นะครับ ปี สองพันห้า สองพันหก นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ กับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้น ไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ